โอเคทุกคน
ดูไง
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า Realms Of The Multiverse คือ Realms Of The Multiverse ได้ทำการอัปเดตแล้วก็เพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่ทุกคนนะ ไม่ใช่อัปเดตสิ เหมือนว่า เออเพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่ แล้วก็เพิ่ม skin แบบว่าเพิ่ม skill ของตัวแต่ละตัวละครอะไรอย่างเงี้ยบางตัวละครนะ สิ่งแรกเลยที่เพิ่มคือตัวละครใหม่ก็คือจินเกรหรือว่าฟินิกฟอร์สนั่นทุกคน ขายประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ โลนะ ถ้าซื้อในเกมนะ แต่ถ้าไปซื้อข้างนอกเกมมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ L มี skill เพิ่มมาใหม่ทุกคนนะ เป็น skill Y เป็นการกรีดแล้วมีคลื่นพลังไปข้างหน้า แล้วก็อะไรอีกอะเออ เอออะไรวะคาทาร่ามี skin ใหม่ นี่คาทาร่ามี skin ใหม่ด้วย แล้วก็เออนี่นี่นี่แล้วก็สิ่งที่พิเศษคือ
That's the, that's the full driver.
มันมันต้องใช้ทีมมันก่อนอะตัวนี้ไหนวะ มันต้องใช้ทีมมันก่อนอะแล้วมันจะใช้อันนั้นอะใช้พลังคู่กันได้อะ นี่ไม่ไม่ให้เอลกันให้เอลกันใช้พลังคู่กันยังไงฉันก็ไม่รู้นะแต่มันใช้ได้อะ เขาปรับมาใหม่แล้ว
เออพลังคู่ของบอนนี่กับโฮปคือ skill ไหนนะ
ไม่รู้ มันมันมันจะเป็นการยืนในใกล้กันนะแล้ว
โอ๊ย
ว้ายฟีนิกซ์
เป็นบ้าเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเตยมานี่ เตยมานี่ก่อน ทำยังไงวะบอลนี้มันจะยกมือสองอันแล้วอย่างเงี้ยโหมันจะไปไปแบบว่าไปกัดคอแต่ละคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บพร้อมกันอะ damage แรงอยู่นะ
แมสแพลนปะไอ้ที่มันเป็นไอ้กดหัวคู่อ่ะโอ้
You should have kept your stupid squad out of my.
เออนี่ไง เออนี่แหละ เออเออเอาเอาเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
ได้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 เมื่อกี้เมื่อกี้มันโอ๊ย
เนี่ย เนี่ยทุกคน skill เมื่อกี้นั่นแหละที่มันเพิ่มมาใหม่สำหรับอันนั้นนะการใช้พลังคู่ นี่นี่นี่เยอะเยอะแล้วคนเยอะแล้วเลยโอ้ย
พี่กดขอยังไงนะ โอ๊ย
<laughs> เอามานี่เอามานี่โดนกันอินกันอินนี่กันอินนี่กันอินนี่ เอาเลย
มันมันขอยังไงนะ
ฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้าใจแล้วกับการใส่พลังคู่หรือว่าดูโอทุกคนนะมันจะต้องทำการคล้ายๆแบบเราเชิญเพื่อนเข้าทีมอย่างเงี้ยมันจะมีให้กดดูโออยู่อ่านดีๆ
โอ๊ย
มามาเตยเตยมาเราจะมากัดพวกนี้กันอ่ากันนะ อ่ะยังยังอ่ะ
ตรงนะ อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีกลับมาก่อนอย่าเพิ่งหนี
มาตรงนี้มาตรงนี้เร็วมาเร็วมาเร็ว
รอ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 
มาเร็วมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอให้มันจะกัดคือถ้าใครอยู่แบบถ้าสมมติบริเวณที่เราอยู่คนเยอะอะมันก็จะกัดหมดเลยทุกคน
เอิ่ม
เอายังเอายังยังพังแล้ว
โอ้ยไม่ขึ้นเลยโอ้ยนี่
วันนี้ดูโอพาวเวอร์มาเร็ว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 ตรงนี้มาตรงนี้เห็นทุกคนมันจะขึ้นอย่างเงี้ยนี่นี่กัดกัดพวกนี้แล้วกัดพวกนี้แล้วเอาไม่ทันแล้วว่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ก็ เอ้าเป็นหัวแล้ว อีคาทาร่าเดี๋ยวกันนะ อีน้องนี่นะ
มันกัดในพวกนี้แหละเอาใหม่ดิ มันจะมี cooldown ทุกคน
ใครขอ เออชีรัน yes ชีรัน นี่ไงนี่ไง
นี่ไงหยุด
You should have kept your stupid squad out of my sight.
เออ เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเก๋อ่ะนี่ทุกคนนี่พลังดูโอ
อะไรอ่ะ
<laughs> ของบอนนี่แล้วก็อันนั้นนะโฮปนะเราจะไปดูของอันนั้นกันคู่ต่อไปคือ eleven กับอีอะไรนะ อะไรนะเตยชื่อว่าอะไรนะไอที่มันใช้สมุดอะที่มันยกสมุดมา
เออพูพูพอพออะไรสักอย่างอ่ะ
เออไปเริ่ม
โอ้ยวันนี้มัน reset ช้าจังเลยวะ
เธอจะเล่นใครเธอจะเล่นอะไรแต่ฉันเล่นพัวนะ
โอเคโอเคเงี้ย eleven
พัวพอพอพัวเออสักอย่างอยู่ไหน
อ๋อ มันใช้มันใช้ skin ได้ไหมอะ
ได้หมด ไม่เกี่ยวกับ skin หรือไม่ skin
ไม่มีผลหรอกเนาะ
มาเร็วมาเร็วยกมายกนี่เร็วตรงกลางมายกเข้ามาเร็ว <laughs> คนเยอะมากอ่ะมายกเร็ว
ไปดูเราไปดูเราไป เราไปเราไป
นี่นี่แอลนี่แอลมายกกันไหน
มาแล้ว
ไหนอ่ะ
พี่คงอยู่ไหนพี่คงอยู่ไหนอยู่ตรงอยู่ตรงหน้าเนี้ย
ตรงกลางเนี่ย
ตรงโบสถ์อะนะ
ใช่
โอเคกำลังไป มาแล้วถึงละ
มามามาเตยมามาดูโอกันเร็วๆมายกพวกนี้บรูปฉันชอบสองคนนี้นะเท่ดีอ่ะดูโอของแอลกันเนี่ยเท่มากเลย นี่ไง บุ้ยนี่นี่นี่
ฮัลโหล
โอ้ยเก๋อ่ะ ว้า
สวยมาก
ว้า
ตอบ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 
เลิศอ่ะดูโอสองคนเนี้ย แล้วก็โทษนะเราไม่มีเพื่อนให้ใช้พลังดูโออ่ะเราก็เลยมาทำกับพวกเธอ
แต่ว่าแบบ โอ๊ย โอ๊ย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 
<laughs>
อะไรยานี่มันดูโอเนาะอายุโน ว่าใครมันมาหัก
ใครหักอ่ะไม่ไม่ไม่มีคนนะ
กระดูกเนี่ย ออกเจอละ กลับมานี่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 หักอีกได้ใช่ไหมฮะ อยากหักใช่ไหม
อุ้ย
เอา
อุ้ยดูโอใหม่ได้ปะกูชอบห้องสองคนเนี้ย มึงไปดูโอกัน
ตลก
เอาเอา
อืม
เอาก่อนเอาก่อน
วะ เมื่อกี้อยู่ได้ออกละ
เอาทีมเอาทีม ดูโอดูโออีนี้ดูโอใส่อีนี้ อันไหนวะเธอเข้ามาดิ
โอเค ลาเชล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 
นี่ฉันเจอของเธอละ
นี่ไง เอา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มานี่เร็ว
อายุเคซี่ เมื่อไหร่ดูโอจะมา
เอออีเหี้ย
ไม่โดนอ่ะ
โอ้ย
โอ๊ย เมื่อไหร่ดูโอจะมานี้
โอ้ย อี
โดนโอ๊ย โอ๊ย
เออ มันไหลมันไหลมันไหล
อุ๊ยอะไรอะไรอะไร ดูโอไม่มาสักที
อุ้ย
อุ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ย ยุ
ไอ้ ยูโกโก้
เออ เอาแย่งอ่ะโหทำไมทำตัวอย่างนี้
โอ้ย มาเร็วมาดูโอพลังกัน
ขอใหม่นะขอใหม่รีฟทีมเลเชล
ไม่ได้อ่ะมันขึ้นไปอันนี้แทนแล้วอ่ะ invite invite เนี่ย
พี่ผมรับยัง
ไม่ได้รับเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นดูโอ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันหลุดทีมโอ๊ยโอ๊ยอ๋อ thank you พี่ผมขอทีมมาเมื่อกี้ทีมมันหลุด อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้ยาโอ้ยา
มานี่เอาขึ้นมา
โอ้ยทำอะไรของมันเนี่ย ต่อย อี
ก็ โอ้
ไม่มีมารยาทเลยโอ๊ย
เออนี่แน่
มันนี่กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ ทำไมนั่งมาฮะ คนเขาอันนี้อยู่ไม่มีมารยาทเลย นี่ ยุ่ง
อุ้ยแย่ เฮ้ยมาดูโอใส่มันเร็ว เลยโอ้ย
โอ้ยยุนตาสิ
เออ
อันนี้มันนี่โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้
โอ้ย
ยกลับมานี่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 ก่อนอ่ะออกเลย
ตอนนั้นอินนี่ยิง
ความจึ้งใดๆ
ยิงน้องกูนะ
อ๋อ
แล้วอินนี่ยิงน้องกูเออแค่นี้
you go อ้าว มาเอาใหม่เอาใหม่ออกปาร์ตี้ก่อนเนาะเมื่อกี้มันมีแต่อะไรอุปสรรคเต็มเลย
ทำเสร็จคือนี่เลยนะ
เออ
เฮ้ยไม่ได้ โอ้ย
โอ้ อย่าเพิ่งแป๊บนึงขอทำก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเออเออโอ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้ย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  เออ
แม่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  โอ้ยชีไปไป
ไปอยู่แล้ว โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการใช้พลังดูโอแล้วก็สิ่งที่มาใหม่ๆใน Realms Of The Multiverse นะ ใครที่ชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย